สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวบรรลุครับ ช่วงแลงครับ บรรยากาศตอนแลงครับ ของวันอังคารที่ 12 เดือนพฤศจิกายนครับ พุทธศักราช 2567 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 5 โมงแลงพี่น้อง เป็นฟ้าครึ้มครับแลงนี่ ฟ้าครึ้ม บรรยากาศนำท่งนำท่าครับ บ่าวบรรลุพาเลาะครับ เป็นฟ้าครึ้มคือฝนสิตกล่ะพี่น้อง สำหรับแลงนี่ ข้าวก็สุกเหลืองเต็มท่งแล้วครับ หมู่เพิ่นเกี่ยวก็มีครับ เริ่มเกี่ยวแล้วครับ คาดว่าอีก 2 อาทิตย์ก็สิหมดท่งนาแถวบ้านหันหกตากแดดครับ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เริ่มเกี่ยวแล้วครับ บ้านพี่น้องเป็นไงน้อ อากาศมื้อนี้ ฟ้าครึ้มบ่ครับ ได้เกี่ยวข้าวหรือยังครับ ทางบ้านบ่าวบรรลุเกี่ยวเป็นบางคนครับ รถบ่ทันมีครับ รถเกี่ยว แลงนี้บ่าวบรรลุพาเลาะคือเก่าแล้วครับ กับบรรยากาศตอนแลง ฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุแหน่เด้อครับ บ่าวบรรลุตากแดดครับ ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เป็น 570 กว่าคนแล้วครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่มาติดตามด้วยครับ บ่าวบรรลุก็สิถ่ายบรรยากาศนำท่งนำท่าให้เบิ่งครับ ว่าแต่ละมื้อเป็นจั่งใด แลงนี้ฟ้าครึ้มพี่น้อง คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ ฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุแหน่เด้อครับ บ่าวบรรลุตากแดดครับ สิถ่ายบรรยากาศนำท่งนำท่าให้เบิ่งครับ แลงนี้ฟ้าครึ้ม คือจั่งฝนสิตกพี่น้อง อย่าตกเด้อ ข้าวยังสุกหลายหรอ พร้อมสิเกี่ยวหรอ อย่ามาตกฮำเถาะ ลมก็วีวีมาครับ เป็นลมเย็น ลมหนาวครับ บ่าวบรรลุเก็บบรรยากาศตอนแลงให้เบิ่งครับ ของวันที่ 12 ครับ วันอังคารที่ 12 อากาศดีอยู่ครับ แลงนี่ ฟ้าครึ้มนำ บ่าวบรรลุพาเลาะครับ ข้าวสุกเหลืองอร่ามเต็มท่งแล้วครับพี่น้อง ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามด้วยครับ ช่องบ่าวบรรลุตากแดดครับ 570 กว่าแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ผู้ที่ทันได้ติดตามก็กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ช่องบ่าวบรรลุตากแดดครับ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ครับ ก็สิพยายามถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ นำท่งนำท่าให้เบิ่งซุมื้อแหละครับ บ่าวบรรลุพาเลาะเบิ่งบรรยากาศตอนแลงครับ ฟ้าครึ้ม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง แลงนี้ ลมวีวีมาแล้วครับ สิฟ้า สวัสดีครับ